ฮอดแล้วครับ แม่ฮ่องสอนอยู่นี่เขาเอิ้นอีหยัง
บ้านรักไทย
บ้านรักไทยที่อยากมาให้มักอยากมาหนานะครับผม
ใช่
แบบว่าขี้เหล่าสั่งตำนานอีกแล้วนะครับผมกลับจากผับตี 4คาราโอเกะตี 4 6 โมงเช้าก็คือขึ้นรถมาเลยนะมานอนทั้งรถนะครับ กูหากไปสองเทียนะจ๊ะกินยาแก้แพ้ไปกินยาแก้เมารถไปสองเทีย มีอยู่ประมาณ2,000โค้ง บ่เคยได้ครับดีๆกูต้องทำท่าสลบกูต้องแกล้งตายไปเลย กว่าสิมาฮอด เดินทาง6 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น
ม่วน
คนขับเก่งจริง ๆ เนี่ยกูก็อยากมาก็งามอยู่ดอกสมใจอันที่เงี้ยที่เจ้าอยากมาอยู่ดอกมันก็งามอยู่ วันนี้ก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันห้องพักที่จองเนาะย่างขึ้นมาจนปวดน่องเบิดกว่าสิขึ้นมาฮอดนี่ แต่ก็ยังบ่ฮอดดีเด้พุ่นอยู่พุ่น พุ่น พุ่นปาโถต้องย่างขึ้นไปอีกไป สิฮอดแล้วอีกอึดใจเดียวตามมานี่ไง
ห้ามเมาเหล้านะจะมีไผแบกมึงขึ้นมาเนอะ
โอ้โหแล้วกูกลัวความสูง แล้วกูกลัวความสูงแล้วมึงดู กูมองลงไปคือแบบ ขาสั่น อีหามึงเอ้ย
สวยมากมึงห้ามเมาเหล้าเนอะ
โอ้ทั้งดอยทั้งเขา
จะมีไผแบกมึงเข้าไปนะ
โอ้มึงก็ละแบกกู
<laughs>
สิมาเมาอย่างอยู่นี่เบิ้งเนี่ยเป็นแต่บรรยากาศเหงาปะนี่ไผสิเอาอย่างมาเมาพับกับบ่มี เฮ้ย ห้องพัก
พอแล้วบ่
ห้องแล้วพัก วันนี้เราจะนอนกันห้องนี้เราจะนอนกันสี่คนนะครับ ก็มีปอยมีแล้วก็มีหมามีแล้วก็พอเซียวเด้อนอนนำกันสี่คนเอา welcome drink ก่อนเฮ้ย welcome drink ก่อน เอาอย่า อ๋ออ๋อปเมียนเบียร์สิงเย็นๆนะบอ welcome drink อ่ะ
เออมึงยังได้กินข้าวแต่
โอ้ซากมาเดี๋ยวพาราทรงเลย พาราทรงซะแล้วไปมองบรรยากาศข้างนอกกันดีกว่า นี่แบบว่านอนตื่นขึ้นมากับแบบว่าเปิดแฟบออกสีกระเบื้องได้นะ
อืม
อุ้ย อุ้ยอยากความสูงบอกไปไก่บอกเท่าบังกรประมาณนับกันบอกเท่าเฮ้ย อุ้ยปอยมันสูงนะเนี่ย
ก็สูงไงเดินขึ้นมา200
สูง
เมตร
โม
สูงมาก